สวัสดีครับผม จี ที โอ ผู้ใช้ปัญหายากนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาวิธีการเดินน้ำยางานเลนนะฮะ แกนเราจะต้องสูงกว่าพระนะฮะ เวลาเราเข้าแกนเนี่ย เพื่อที่ฝาจะได้ไม่โดนหน้าพระนะฮะ เพราะว่างานเลนจะเป็นฝาเรียบ นะฮะ ส่วน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมี กิ๊บหนีบ ตัวหนีบอ่อนนะฮะ แล้วก็กิ๊บหนีบแข็งตัวแคมซีเนี่ยแคมแคมหนีบเนี่ย แล้วก็ใบมีดสองใบหัวท้าย ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความสะอาดฝุ่น ที่อาจจะหลงเหลืออยู่ที่พระที่ฝานะฮะ แล้วก็เป่าฝุ่นเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะประกบเดินน้ำยานะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ประกบเดิน ประกบไปด้านหน้าอย่างเงี้ยเราก็ดูให้มันดีแล้วเราก็ใส่ใบใบมีด ใบมีดคัตเตอร์ตัวเนี้ย ใส่ด้านบน ด้านบนจะสูงหน่อยนะฮะ ใบมีดคัตเตอร์จะสูงกว่าใบมีด cable tie นะฮะ เพราะว่ามันจะได้เปิดทางเดินน้ำยาได้ง่ายขึ้น แล้วก็กิ๊บหนีบอ่อนๆเนี่ยหนีบไว้ หนีบประคองไว้ แล้วเราก็เอาใบมีด cable tie เสียบด้านล่าง นะครับ ก็ค่อยๆทำนะสำหรับงานเลนจะต้องค่อยๆทำแบบใจเย็นๆ เราจะต้อง ควบคุมน้ำยาให้ได้นะฮะสำหรับงานเลน เราก็ดูช่องไฟว่า ทางเดินน้ำยาเนี่ย มันมี ช่องไฟมากพอไหมนะฮะ อันนี้เราก็มาเริ่มเดินเดินน้ำยากันเลย ก่อนอื่นเราก็ฉีดจากด้านล่างนะครับ ฉีดจากด้านล่าง ให้น้ำยาไหลขึ้นไป ช้าๆเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ฉีดไปได้สักครึ่งหนึ่งแหละเราก็เติมเติมทีละนิด ทีละนิดไป นะฮะ น้ำยาก็จะไหลเข้าไป ค่อยๆฉีดนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดน้ำยาแรงเข้าไปเนี่ย มันอาจจะล้นเข้าไปถึงแกนและโดนพระได้ เราก็ต้องดูดูให้มันสุดขอบนะสุดขอบ แกน เนี่ยครับ พอเติมน้ำยาเต็มแล้วเนี่ย เราก็หาแผ่น มารองใต้ล่างสักแผ่นหนึ่งนะฮะแผ่น บล็อกเนี่ยอะไรครับ แผ่นบล็อกที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เจาะรูแล้วก็มาลองหนุนด้านล่าง แล้วก็เอานิ้วกดไว้ กดไว้สักพักหนึ่งกดไว้เบาๆนะครับ อย่ากดแรง เดี๋ยวน้ำยาจะปิ้นเข้าด้านใน แล้วก็ดูพอน้ำยาเหนืดเนี่ย เราก็ค่อยๆหนีบ ดูก่อนว่ามัน หนืดหรือยัง ถ้าน้ำยามันยังไม่ได้ที่ก็ยังไม่ต้องหนีบนะครับ เราต้องรอรอรอให้น้ำยาเซ็ตตัวสักพักหนึ่ง จังหวะนี้ต้องใจเย็นๆนะดูให้ดี นี่ฮะ น้ำยาก็ยังไม่เซ็ตตัวดี เราก็ค่อยๆเดี๋ยวรีบหนีบด้านล่างก่อนก็ได้ครับเพราะด้านล่างฉีดก่อนนะ เนี่ยฮะ เราก็ค่อยๆฉีด หนีบไป เราวางวางเบาๆนะครับใจเย็นๆนะฮะ เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำยาเขา ยึด ยึดขอบ เข้ามานะฮะไม่งั้นน้ำยาจะหดตัว เราต้องหนีบไว้ประคองไว้เบาๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องสังเกตดูด้วยว่าตรงไหนน้ำยามันหดเราก็ค่อยเติม ช่วงนั้น เติมให้น้ำยามันเต็มนะฮะ นะฮะ เราก็ต้องปล่อยไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยหนีบด้วยกิ๊บแข็ง อันนี้เราก็คอยเติมเติมไปก่อนตรงไหนช่วงตรงไหนที่น้ำยามันหดนะเราก็เติมไป ดูให้ดี น้ำยามันสุดขอบตรงไหน พอมันได้ที่สักพักแล้วเนี่ย เราก็ดูได้ที่สักพักเราจะหนีบกิ๊บแข็งนะฮะ กิ๊บนี้เราก็ดันเข้าไป เนี่ยอันนี้ได้ที่แล้วเราก็จะมา หนีบย้ำด้วยกิ๊บแข็งเพื่อที่เส้นขอบจะได้คมๆนะฮะ เนี่ยครับ เราก็หนีบกิ๊บแข็ง ตัวเล็ก กิ๊บแข็งตัวนี้เป็นกิ๊บกิ๊บแข็งตัวเล็กนะ มันจะมีกิ๊บแข็งตัวเล็กกับกิ๊บแข็งตัวใหญ่ อันนี้เราก็ได้ที่แล้วเราก็เอากิ๊บมาช่วยหนีบ หนีบเพิ่มความคมให้กับขอบนะฮะ ขอบด้านใน เนี่ยครับ พอมัน เซ็ตตัวดีแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆดึงใบมีด ดึงตรงๆนะครับอย่างง้างเราต้องดึงดึงตรงๆแล้วก็ ค่อยๆดึงออกมา ถ้ากลัวมันจะนี่ก็เราก็ขาใบมีดไปหน่อยแล้วก็เติม เนี่ยแล้วเราก็ดึงออก ดึงตรงๆปุ๊บเนี่ย ง้างไม่ได้นะครับถ้าถ้างัดเนี่ย งัดหรือง้างเนี่ย มันจะเป็นฟองเลยนะฮะ เราต้องค่อยๆดึงตรงๆนะครับ เหมือนกันครับอันนี้ก็หนีบประคองไว้ก่อนแล้วก็ดึงมาตรงๆ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ขาไปนิดนึงแล้วก็เติม เติมให้เต็ม เนี่ย ก็ดึงปึ๊ดออก แล้วก็หนีบหนีบเอาไว้ เท่านี้เราก็ เสร็จสำหรับการเดินฝาหน้านะฮะ เราก็จับให้มันดีจัดระเบียบให้มันเรียบร้อย นี่ครับ สำหรับฝาหน้าก็ไม่มีอะไรมากจะเดินน้ำยาแบบง่ายๆนะฮะ งานเลน เราก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งสัก สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีฮะ รอให้น้ำยาเขาเซ็ตตัวเราค่อยมาเดินฝาหลังอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ ยังไงก็รอสักพักหนึ่งฮะอันนี้ ครบได้กำหนดเวลาแล้วนะฮะอันนี้เราจะมาเริ่มเดินฝาหลังกันแล้วเราก็มาเช็คดูน้ำยาก่อน ว่าฝาหน้าเนี่ยเราเดินไว้ ไว้ เนียน ไหมอะไรไหมฮะ แล้วก็ดูว่าน้ำยามันยึดขอบไหมไม่ไม่ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะฮะ สำหรับฝาหน้า ต่อไปเราจะมาเดินฝาหลัง แล้วก็เหมือนเดิมครับ เช็ดทำความสะอาดเป่าฝุ่นให้เรียบร้อย สำหรับการเดินน้ำยางานเลนนี่เราต้อง ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆนะฮะ จะรีบไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าถ้ารีบเนี่ยน้ำยามันจะล้นขอบด้านในแล้วก็ ต้องแก้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งการเลื่อยแกนหรือการตัดแกนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะว่าแผ่นมันหนา และวิธีการเดินน้ำยาก็จะยากด้วย สำหรับงานเลนยากทุกขั้นตอนนะฮะ นี่เราเป่าฝุ่นเรียบร้อยก็ ประกบ จะต้องเป็นใจเย็นๆจริงๆนะฮะ เราก็ใส่ใบมีดเหมือนเดิมครับ สองใบมีด จะใส่หัวใส่ท้ายก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็หนีบไว้ เราก็ดูฝาให้มันพอดีพอดี นะฮะ ก็ใส่ใบมีดด้านบน ใบมีดด้านล่างกับใบมีดด้านบนนี้ต้อง สูงกว่ากันนิดนึงนะฮะ ใบมีดเท่ากันจะเดินน้ำยายากนะฮะอันนี้เราก็ ดูจัดระเบียบให้เรียบร้อย ส่วนฝาหลังผมจะเดินพื้นที่กว้างก่อนนะฮะเราก็จะกลับด้าน จากฝาหน้าเลยเนี่ยฮะ ฝาหลังผมจะเดินพื้นที่กว้างก่อน ด้านบน ด้านหูหูพระนะฮะที่เราจะทำหูพระเป็นพื้นที่กว้างนะฮะ เราค่อยๆฉีดน้ำยาเข้าไป เหมือนเดิมครับ แต่จังหวะจบนี่เราจะ เว้นช่องเดินอากาศไว้เอ้ยไว้ช่องเว้นช่องให้อากาศออกนะฮะ อากาศภายในเนี่ยฮะ ก็จะต้องเว้นช่องเอาไว้ เราอย่าเติมเต็มทีเดียวนะครับเติมเต็มทีเดียวไม่ได้ฮะเพราะว่า ถ้าอากาศออกเนี่ยมันจะดันออกมาเป็นฟองนะฮะ เราต้องรอ รอสักระยะหนึ่งฮะให้น้ำยาเขาเซ็ตตัวแล้วค่อยเติม นี่แล้วก็ค่อยๆ หนีบเก็บ ขอบให้เรียบร้อยก่อน เราก็ค่อยๆดูว่าน้ำยาตรงไหนมันยึดบ้าง มันหดบ้างแล้วก็เติม ค่อยๆหนีบระวังฮะ ระวังฝามันจะขยับ เนี่ย มันจะมีช่องให้อากาศออกนิดนึงเห็นไหมฮะ ตรงนี้ฮะ จุดสำคัญเลยครับตรงนี้ เราต้องไม่รีบนะฮะสำหรับคนที่ฝึกเดินน้ำยางานเลนตรงนี้ ต้องย้ำนะว่ารีบไม่ได้จริงๆนะฮะ มันมีผลกับการทำงานมากๆเลยนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆหนีบหนีบย้ำนะฮะ ให้มันเส้นคมชัด ตรงนี้ได้ที่แล้วก็เติมปุ๊บ มันจะไม่มีไม่มีอากาศดันออกมาเห็นไหมฮะ แล้วเราก็ค่อยๆหนีบ หนีบให้เรียบร้อย ย้ำเข้าไปอีกทีอ่า พอน้ำยาเขาเซตตัวได้ที่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราค่อยดึงใบมีดออกเนี่ยดึงตรงๆนะครับ ห้ามงัด ห้ามง้าง ต้องดึงตรงๆนะฮะ ติดไว้นิดนึงอ่า แล้วเราก็หาช่องเติมน้ำยา นะครับเติมเข้าไปหน่อยปึ๊บ เติมให้เต็มขอบนะฮะ เนี่ยฮะ ได้ทีเราก็ดึงปึ๊ดออก แล้วก็ ขยับมาขยับนะฮะไม่ไม่ไม่ยกนะฮะอันนี้กิฟตัวใหญ่นี่เราจะขยับอย่างเดียวไม่ไม่ ไม่ยกกิฟอ่า แล้วก็ เติมเติมให้เต็ม สำหรับการเดินน้ำยา ช่างเลี่ยมมือใหม่ที่กำลังฝึกหัดงานเล็มอยู่ก็ นำไป ดูเป็นแนวทางนะฮะผมก็ไม่เก่งไม่ชำนาญเรื่องนี้มากแต่ก็พอบอกได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้กัน เนี่ยครับ เราก็ดูขอบดูอะไรดูความใสเรียบร้อยอันนี้เราจะมาย้ำด้วยกิฟตัวใหญ่แล้วนะฮะ นี่กิฟตัวใหญ่ ปักเข้าไปนี่แหละ เพิ่มความคมชัด สวยงาม โอเคทีนี้เราก็รอถือว่าเสร็จการเดินน้ำยางานเลนแล้วนะฮะ อันนี้หลัง อันนี้ก็เป็นคลิป แถมนะฮะเป็นการเข้าแกนเข้าแกนงานเลน ก่อนที่เราจะเดินน้ำยางานเลนเราก็ต้องเข้าแกนงานเลนอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปแรกไว้ผมก็เลยมาทำคลิปสองไว้ให้ สำหรับการเข้าแกนเราก็ต้องเตรียมแผ่นกระจกสองแผ่นแล้วก็ แกนที่จะเข้า พระนะฮะพระอันนี้เราก็ต้องใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยของลูกค้า เราต้องระวังนะฮะพระลูกค้าไม่ได้เราต้อง เซฟแล้วก็ระมัดระวังให้ดีฮะพยายาม อย่าจับหน้าพระแล้วก็ ให้เน้นที่จับขอบนะขอบพระอันนี้ เราจะต้องเอาแผ่นหนึ่งมิลแผ่นฝาเนี่ยหนึ่งมิลมารองพื้นไว้ เพื่อหนุนหนุนพระนะฮะให้สูงขึ้นจากกระจกหนึ่งมิล แล้วเราก็เอาพระมาวาง พระลูกค้าสำคัญมากๆนะฮะเราต้องระวัง เราต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะไม่จับไม่สัมผัสหน้านะครับ เราต้อง จับให้น้อยที่สุดนะฮะ เพื่อไม่ให้ ปลายนิ้วมือเราไปติดพระนะฮะ กันจมูกพระด้วยนะฮะ นี่เราก็ลอง เทียบดูจากที่เราวัดเอาไว้ อันนี้แผ่น แกนหกมิลนะฮะพระหนาสี่มิล แล้วก็ เรียบร้อย อันนี้เราก็เตรียมตัวเข้าแกนนะฮะ เราก็จะมาปิ้งไฟ ปิ้งไฟ ปิ้งไฟที่ตะเกียงนะฮะ ปิ้งตะเกียงไป แล้วก็หมุนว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 นไปเงี้ยฮะพลิกซ้ายพลิกขวาพยายามเน้นปิ้งที่ขอบ เนี่ยพยายามเน้นปิ้งที่ขอบ อย่าปิ้งหยุดอยู่กับที่นะครับเวลาปิ้งไฟเพราะแกนอาจจะไหม้ได้ ขอบแกนก็อย่าให้เหนือไว้หนามากนะถ้าหนามากๆเราก็จะเดินน้ำยายาก แล้วก็นี้เราไปเช็คดูว่ามันนิ่มหรือยังแล้วก็ นี่ฮะ พอมันได้ที่แล้วเนี่ยเราก็มา วางเข้าแกน วิธีการแต่งแกนก็จะแต่งแบบพอดีพระเลยนะฮะ ขอบแกนด้านในเวลาสว่างก็จะวางง่ายฟับเนี่ยเข้าไปแล้ว ง่ายๆแล้วเราก็จัดระเบียบนิดหน่อยอย่าเอานิ้วมือกดเปล่าๆนะฮะไม่ได้นะครับ เราต้องเอาผ้ากดและห้ามโดนจมูกพระด้วย เราก็เช็ดฝาอีกอันนึงเพื่อเมื่อประกบ เดี๋ยวเอาแผ่นแผ่นรองออกก่อนโอเค นี่ฮะ ประกบเสร็จแล้วเราก็หนีบด้วย กิ๊บแข็งนะฮะ กิ๊บตัวแข็งๆที่เรา ใช้หนีบ นี่ฮะเป็นแคมป์ นี่ครับหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็ร้านอุปกรณ์เลี่ยมพระมีนะฮะ เนี่ย ฐานจะสูงกว่า ฝาด้านล่างหนึ่งมิลนะฮะหน้าพระก็จะไม่ชนฝากระจกโอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับผู้ที่กำลังฝึกหัดงานเลนส์ก็ขอให้ มีความพยายามเยอะๆนะฮะสวัสดีครับผม